ไวรัลดัง
สุดๆเลยในช่วงนั้นบวช
มีมเรามีม
บวช
ปุ๊บพระ
ของเรา
ปั๊บ
ปั๊บ
ครับ
ตอนนั้นเราคิดไหมว่ามันจะอะไรขนาดนั้นอะไรปล่อยภาพเดียวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ ไม่คิดอยู่แล้วครับ คือไม่ได้คิดว่า จะมีทุกคนจะมีความคิดสร้างสรรค์
อ่า
ในการแบบตกแต่ง
อ่า
เพลงหรือว่าทำให้ผมเหมือนไปอยู่อีก multiverse หนึ่งมาอยู่อีกมิติหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับคือคิดว่าคงโดนแซวเหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้ขนาดนี้
เออ แต่ก่อนหน้านั้นคนเข้าใจนึกว่าเราบวชพระจริงๆไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
บวชใหม่อีกรอบอะไรอย่างนี้
มีครับมี
อ่านะ มีคนมายังไงคะเออ
ทักส่วนตัวไหมพี่ปั๊บ
หมายถึงว่าตอนนั้นเหรอครับหรือตอนที่ปล่อยรูปหรือตอน
ใช่ ตอนที่ปล่อยรูปอะคนนึกว่าไปแอบบวชตอนไหน
ปล่อยรูปตอนที่ปล่อยรูป
คือจริงๆมันมีหลายช่วงมาก
อะไรยัง
ถ้าช่วงปล่อยรูปก็มีเหมือนกันครับ มีไลน์มาถามมีอนุโมทนา
อ่า อ่า
<laughs> แต่คือแบบเอ้ยไม่แล้วสักพักเขาก็รู้อะครับว่าเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยมีเยอะเหมือนกันครับ
อ่า อ่า
ก็อาจจะด้วย เขาเรียกว่าอะไรจังหวะภาพที่เขาเลือกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือน และด้วยสีของ จีวรเนี่ย
อ่า
เป็นสีของแก่นขนุนด้วย ก็คือจะเป็นสีที่แบบซีเรียส
อ่า อ่า
ใช่ครับ
เรารู้สึกไหมว่าอุ๊ยเราดูหน้าเลื่อมใสขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบนี้คนเชื่อขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไวรัลสุดๆพี่ปั๊บ
ก็ <laughs> มัน ไม่ได้คิดว่าน่าเลื่อมใสนะพูดตรงๆเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า อ่า
ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย บวชจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยมันมี
เออบวชน่าจะรุ่งนะคะเอาจริงอ่ะ
เออ เราร้องเพลงดีกว่า <laughs> ยังทางโลกอยู่ครับ
เรายังทางโลกอยู่ใช่ไหม เออ
คุณภรรยาแซวไหมคะ
โอ้โหตลอดนะครับ ตั้งแต่แรก ๆ แล้วครับ จริง ๆ เรื่องนี้มันถ่ายประมาณปีครึ่งเนาะเกือบ2 ปี
อืม
อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต้องโกนหัวด้วย เพราะฉะนั้น ผมก็ช่วงนั้นก็ ไม่อยากโกหกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เออเออเอออะไรเงี้ยบางคนก็ส่ง
เออ
message มาว่าไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับป่วยเป็นอะไร
ไปแก้เคล็ดอย่างเงี้
นึกว่าคีโม
ไหม
ยเหรอบวช
อย่างเงี้ยเหรอ
นึกว่าบวชแก้เคล็ดหรืออะไร
นึกว่าไปทำคีโมไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขารู้สึกว่าเหมือนผมไม่สบายสุขภาพจิตไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ่า
คือผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆผมพูดไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าจังหวะ โหดหน่อยก็คือแม่ภรรยา แม่เตยคือผมกำลังวิดีโอคอลแล้วอยู่ในรถตู้แล้วหุ้มห่มจีวรสีส้มแม่ก็แบบ
อ่า อืม
ลูกเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขานึกว่าเหมือนผมกับเตยมีปัญหากันด้วย แล้วแบบเหมือนผมมีปัญหาเรื่องเครียดทำไมหนีไปบวชอะไรเงี้ย
เออ เออ
ไม่ไม่ไม่ ตอนนั้นถึงบอกเขาว่าแบบทำงาน
อ๋อ
มันมีเรื่องเยอะครับ
เออจากกัดแค่การที่เรารับเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเนี่ยปัญหามาเยอะเลย
แต่สนุกครับจริงๆจริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็
อ่า
สมใจครับ ผมก็ได้ทำอะไรที่หลุดออกไปจากธรรมเนียมปกติที่เราเป็นนะครับ
อืม ค่ะย้อนไปเรื่องมีมนิดนึงคิดไหมคะว่าคนไทยทำไมถึง
ชอบมาก
create ขนาดนี้เอาอะไรมาแต่งโยงเป็นชื่อเพลงเป็นบทสนทนาธรรมเป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดเลยป่ะ
คือตอนนี้อ่านไปประมาณ1,000คอมเมนต์อะไรเงี้ยก็เริ่ม ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆทุกคนเป็น copywriter ได้หมดนะ
อ่า
แล้วก็มีความฉลาดเฉลียวในการแบบใส่คำหรือแม้กระทั่งการ edit รูปอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
คือดีครับผมว่าอย่างน้อย แสดงให้เห็นว่าคน รู้สึก เหมือนอยากเข้าใกล้
อืม
มากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ ของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคือทำยังไง ให้คนน่ะเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขาอยากจะดูว่ามันจะเป็นไงต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้ด้วยหลักๆคือ มันไม่ได้นำเสนอมุมมองพระในแบบที่หลายคนอาจจะแบบเคยดูที่ผ่านๆมา
อืม
ทำให้เรารู้
ถ้าย้อนไปตอนนั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากตัดสินใจรับเพราะว่าเหมือนมันต้องโกนหัวแล้ว
ครับ
ด้วยเราการเป็นนักร้องมันยังต้องใช้อะไรต่างๆภาพลักษณ์ตรงนี้อยู่อะไร
ผมไม่ห่วงเรื่องไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเลยครับ
เออ
ส่วนตัวคือไม่ได้คิดเรื่องภาพลักษณ์อะไรเลย
อ่าฮะ
คิดว่าแบบเฮ้ยโห หนุกอะหนุกแน่ๆอะไรคิดว่าหนุกแน่ๆแล้วช่วงนั้นผมประหยัดเงินค่าตัดผมเยอะมากครับเพราะเราก็มีแบตเตอเลี่ยนข
เออ เอา อ่า
<laughs> องหมาที่เราเอาไว้เราก็ใส่ใช่เราก็ใช้กันแล้วก็มันที่ให้เตยตัดให้บ้างให้พ่อตัดให้บ้างคือช่วงนั้นคือแบบเฮ้ยดีมากเลยครับแล้วผม
เออ
happy มากเลยครับไม่กังวลเรื่องภาพเลย
เออ แล้ว อย่าง แล้วอย่างที่ปั๊บบอกว่าปั๊บไม่เคยคิดถึงเรื่องบวชเลย
ครับ
พอมันเล่นเรื่องนี้แล้วอ่ะมันอินไหมคะว่าหรือมันมีความคิดทัศนคติเราเปลี่ยนไปไหมอะไรแบบ
อ๋อโอเค คือผมว่า ผมลดการตัดสินพระ ไปนะส่วนตัวผมจากการที่ได้รับเข้าไปรับบทบาท ผมรู้สึกว่า คือบางอย่างที่เราเห็นในบริบททั่วไปที่เราดูผ่านจอหรือว่าเราอ่านตามข่าวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วในมิติของพระเนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกเยอะและสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องว่าเราก็ มองว่า พระก็คือ คนคนหนึ่ง
อืม
คือมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะขัดเกลาตัวเองเพราะฉะนั้นการขัดเกลาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่มัน ถูกแล้วมันผิดก็ต้องมีหลายครั้งที่อาจจะต้องผิดบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไอ้ตรงนี้มากกว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่า รู้สึกผิดกับตัวเองที่บางครั้งเราก็เหมือนเผลอไปจัดเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละฮะแต่ก็ยังไม่ได้อยากบวชหรอกครับครับ
อืม ไปจัด อืม เออก็คือไม่ คือต่อให้เล่นคือปั๊บเนี่ยไม่เคยบวชเลยถูกไหมอ่าต่อให้เล่นเรื่องนี้แล้วรู้สึกเปลี่ยนไปไงแต่เราก็ไม่คิดที่จะบวช
ครับไม่เคย ครับ <laughs> คือไม่คือผมมองว่า ไม่ อาจจะเป็นด้วยอาชีพผมแล้วก็ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนชอบ ผมคนชอบนั่งสมาธิ
อืม
เป็นหลัก แบบ ประมาณ14 15 ปีแล้วครับ คือมันก็เหมือนเราก็ควบคู่กับสิ่งนี้ไป
balance ไป
ใช่มากกว่าเพราะว่าผมยังชอบทางโลกมากเลยครับ
อ่าคือเราไม่ได้มองในแง่ที่ว่าเอ้ยเกิดมันก็จะมีความเชื่อนะเป็นลูกผู้ชายต้องทำหน้าที่ให้ครบปั๊บไม่ได้มายในจุดตรงนี้หรือว่าที่บ้านก็เข้าใจเรา
ใช่ อ๋อ ที่บ้านเข้าใจครับแล้วก็ไม่ได้มีใครกดดัน
อืม
ว่าจะต้องแบบ
อะไรนะ
โอเคเป็นแบบนี้เป็นครรลองแบบนี้อะไรเงี้ยครับ สบายเลยครับ
อืม อ่ะ
เออ
เอามาอีกเรื่อง
บวชไปแล้วเรามีหลานให้ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้บวชแล้วมีหลานให้ได้ไหมคะ
ไม่
เอ้ย
<laughs> อ๋อเหมือนแบบบทในหนังแล้วก็แบบอันนี้ใช่ไหม
อ่ะ ใช่ ถ้าบวชไม่เอาแล้วก็ข้ามไปมีหลานเร็วๆได้ไหม
คือพอดีคือนี่ตอบตามตรงว่าผมกับเตยก็ยังแบบ
เหมือนเป็นแม่นะเหมือนเป็นแม่
ยังมีคำ ยังมีความรู้สึกว่าเออไม่รู้เอาไงเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่คือไม่รู้เอาไงเหมือนกันคือแบบเออมี เอ๊ะหรือว่าต้องยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
คือพูดตรงๆความชัดเจนคือไม่ชัดเจนเลย
อ่า
คือแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแต่ของผมอ่ะแค่รู้สึกว่าเวลามันก็กำลังล่นมาเรื่อยๆ
อ่า
อืมอืม
เพราะนี่มันก็เกือบครึ่งชีวิตแล้วครับ
อ่า
รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ยถ้าจะรีบตัดสินใจก็อาจจะเป็นเร็วๆนี้
แล้วเวลาเราเล่นกับลูกหลานคนอื่นมันไม่มี feel แบบอุ้ยอยากมีเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยพี่ป๊า
มีแต่แบบมีโดยที่แบบปุ๊บมีได้เลยได้ไหมแบบมันไม่ต้องผ่านอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันครับแบบลูกแบบวันก่อนก็ไปเจอลูกเพื่อนลูกโอมค็อกเทลอะครับน้องน้องพีมะน่ารักก็รู้สึกว่าเออมีเด็กน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ยังครับ
อ่า แต่ยังไม่ได้เคยไปปรึกษาหมออะไรเป็นจริงเป็นจังไหมพี่ปั๊บเคยไหมคะ
มีครับ
อ่า
อ๋อ
เหลือแค่ ผมไปเช็ค สุขภาพ ของผมมาแล้วครับสุขภาพ
อสุจิค่ะ
ใช่ครับ
สเปิร์ม
ใช่สเปิร์ม
ใช้คำไม่ถูก
ใช่ครับเมื่อกี้ก็จะใช้คำนี้แหละครับดีแล้วครับ
ขอโทษ ขอโทษ เที่ยวขอโทษ
ใช่สเปิร์มของเราว่าแบบเขาวิ่งเร็วหรือว่า
แข็งแรง
มันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไง
เขาแบบเขาเอื่อยเฉอยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าของภรรยาสมบูรณ์
ยังไม่ได้มีเวลาไปทำ
อ่าฮะพร้อม
ใช่ครับ ครับก็พอ
คือง่ายๆว่าตอนนี้เขาอยู่ในจุดที่ยังลังเลใช่ไหมว่าจะมีหรือไม่มีดี
ใช่ ใช่ครับจริงๆแบบ
อืม
แต่ไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์ว่า
ต้องปีไหน
อีกปี2ปี3ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ
อือหือ
แต่อย่างที่ผมบอกคือเขายังได้อยู่อย่างแฟนผมยังเพิ่ง30
อ่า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 
อ่า
ต้นๆเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เราก็กำลังจะ
50
ไอ
เลขสี่เลขสี่
อีกเยอะก็เกือบครึ่งชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออเออหรือเราต้องรีบตัดสินใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีตรงเนี้ยของผมคนเดียวนะ
อ่า อ่
อ่า
จริงๆไม่ได้เป็น
า
จริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันบ่อยมากเลยนะครับ
เออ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 
คุยกันเอาไงดีว่าเราอ่ะพวกเราเอาไงกันดี
เออ เออ
อ่า
อะไรเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับแต่มันยังไม่ได้แบบอยากหรือไม่อยากอะไรเงี้ยแบบเอาไงดีเอาไงดีอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
คือดูแบบโลเลเดี๋ยวมีถ้ามีผมจะ
ก็ รีบประกาศเลยนะ
บอกจริงๆครับ
อ่า
จะไม่อ้อมแอมเลยครับใช่ ใช่ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ